ในคลิปนี้นะครับเราจะมาถอดเพลาลูกเบี้ยวด้านไอเสียนะคือเพลานี้ นะครับด้านเพลาลูกเบี้ยวด้านไอเสีย วิธีการถอดก็ เหมือนกับวิธีการถอดเพลาลูกเบี้ยวด้านไอดีก็คือเราจะเริ่มประกับตัวนอกเข้าไปหาประกับตัวในก่อน นะประกับตัวนอกเข้าไปหาประกับตัวในตัวอย่างเช่น E1 E5 เห็นไหม E2 E4 และถึงจะเป็น E อะไรครับ E3 นะครับโดยใช้ประแจบล็อกตัว T เบอร์ 10 เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คลายนะครับ คลายธรรมดาเลยครับ เราถอดตัวหนึ่งก่อนเลยนะครับ ตัวหนึ่งเราต้องถอดออกก่อนเลยเพราะเขาจะมีบูทล็อกอยู่ นะเป็นสลัก ถ้าเราถอดที่หลังนะครับจะถอดไม่ออกเพราะว่าเพลาลูกเบี้ยวดีดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะแน่นมากนะครับ นะบีบแล้วก็โยกนะครับ หมดเลยนะครับ ออกมา พอซีนเพลาลูกเบี้ยวออก หลังจากนั้นครับ ต่อมาเป็นตัวที่5คลายนะครับคลายเข้ากันก่อนอย่าเพิ่งคลายหลุดนะครับ ตัวที่2กับตัวที่3ขอโทษทีครับตัวที่ E4 E4 เสร็จแล้วนะครับ E3 ตัวกลาง เมื่อหลวมแล้วนะครับเราก็ คลายให้ออกเลยฮะคลายให้หลวมเลยนะครับ ปั่นนะฮะปั่นเร็วๆเลย โอ๊ย ระบบนะฮะ ตัวสุดท้ายครับตัว E3 เมื่อเสร็จแล้วก็ ยกประกับออกทีละตัวนะครับ นะเมื่อหมดแล้วนะครับเราก็ยกเพลาลูกเบี้ยวขึ้นตรงๆเพลาลูกเบี้ยวด้านไอเสียนะครับ ออกแต่ไปจัดวางเรียงให้เรียบร้อย ครับ ก็เป็นอันว่า ถอดเพลาลูกเบี้ยวด้านไอเสียเสร็จแล้ว นะครับ